จะไปสวนยังไงล่ะเนี่ย
เอา มันทางมันหายไปไหนล่ะ
มันแบบทางผิดปะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเข้าไปดูสวนท่านหน่อยฮะ
นี่มันสวนอะไรที่ สวนอะไร
สวนผสมดิมีทั้งกล้วยทั้งมะพร้าวทั้ง มะม่วง
เขาเรียกว่าสับปะสวน สวนเยอะเหลือเกินมีบ่อน้ำด้วยใช่ไหมพี่อึ่ง
มีบ่อน้ำด้วย
นู่นทางเข้ามาอยู่ติดบ้านลุงนู่นนู่นสีเขียวนู่น
อ้าวเหรอ
นู่นนู่น
เราดูข่าวๆอย่างนี้
พาเดินดูหน่อยได้ไหม
ได้
เอาไป
ไปดิ
พาเดินดูอะไรเริ่มต้นมาก็ไม่รู้ทางเข้าแล้ว เอาไปเดี๋ยวเราไปดูสวนกันเดี๋ยวที่อึ่งพาไปดูสวน
มันจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยวันเนี้ย
กลับกล้องก่อน อ้าวเฮ้ยที่อึ่ง
หนูอันนี้คือให้ดูบ้านกันด้วยไง
อ๋อ
มีชุมชนอันเนี้ยถนนสาธารณะแต่เป็น
นี่สาธารณะด้วยเราจะพามาดูแปลงนี้
นี่เลย
สวนผสม
6 ไร่
6 ไร่มีอะไรบ้างนะกล้วย
กล้วย
มะพร้าว
มะพร้าวมะม่วง
โอ้เยอะเหลือเกินอะอะไรก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะนะมันอยู่ที่ไหนอะเนี่ย
โอ้ยดอนเจดีย์สุพรรณบุรีเนี่ย
ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี
ห่างจากดอน3 กิโลประมาณนั้น
เอ้าก็ไม่ไกลมากอะดิ
โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปดูองค์ดอนเลย
มองเห็นเลยใช่ไหมเนี่ย
เห็นเลย
อุ้ยที่อึ้ง
อะไรกัน
มันหมู่บ้านจัดสรรหรืออะไรเต็มไปหมดเลยอะ
เอ้าบ้านเขาก็ขยับขยายจากในชุมชนมาออกมาออกมาออกมา
แสดงว่าไม่โดดเดี่ยวใช่ไหม
ไม่โดดเดี่ยว
มีทุ่งนาผสมมีแบบความเป็นลูกทุ่งลูกทุ่ง
ใช่
โหเท่าไหร่นะ
6 ไร่
6 ไร่
2.79 ล้าน
2.79 ล้านได้สวนทั้งหมดเลย
หมดเลย
ได้บ่อด้วย
บ่อโซลาร์เซลล์ด้วย
ไฟฟ้ามีไหม
ไฟฟ้านี่ไงเห็นเสาไหม
ประปาล่ะ
ประปามี
ประปามีโซลาร์เซลล์ก็มี
โซลาร์เซลล์ก็มี
อ๋อแล้วเห็นว่าห่างจากอำเภอดอนเจดีย์แค่3 กิโลเหรอ
3 กิโล
กรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพนี่110 กิโล
อ๋อเส้นนี้คือสาธารณะใช่ไหม
เนี่ยสาธารณะ
เราติดสาธารณะกี่เมตรเนี่ยเส้นนี้ที่เรายืนเนี่ย
100 เมตร
มันจะย้อนแสงนึงนะท่านผู้ชมนะถึงต้นอะไรสตือเหรออะไรนะประดูใช่ไหม
ต้นประดู ใหญ่เลยอ่ะ
ประดูต้นสูงๆเลยนะนี่คือยาวอย่างนี้เลยนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวที่ถึงพาชมหน่อย
ใช่
ร้อนไหมเนี่ย
ไม่เดินเล่นไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเดินคุยกันไปเรื่อยๆอะไรที่เราเร่งรีบหรือเราอะไรทุกข์ใจมันก็จะดูแบบช้าแต่อะไรสบายๆมันก็ดูช้า
ใช่ แต่ดูก็เดินทำเป็นแบบสบายๆชิว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อกี้เห็นมีหมาอยู่บ้านนู้นด้วยนะ
ๆมาแล้วหมามันจะออกมากัดไหมเนี่ย มีบ้านนี้แต่บ้านนี้เป็นพวกกันซะแล้ว
บ้านเขียวเนี่ยนะ มาตีสัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว
มีมาเรียบร้อยแล้วมาวันนั้นมาดู location มาดู
อ๋อมาพูดคุยแล้ว
สถานที่ นั่นแหละ
อุ้ยแปลงนี้ก็ติดถนนยาวเลยดิ
100 เมตร
100 เมตรเลยไหนมาเริ่มจากยังไง
เนี่ยเริ่มจาก
นี่ข้างหน้านี่เป็นคลองใช่ไหมที่
คลองนี่แล้วก็คลองนู่น
เดี๋ยวให้ส่อง
ลงจากคอนกรีตมาประมาณ300 เมตรอ่ะ
ข้อเสียคือข้อหนึ่งคือลงจากคอนกรีต300 เมตร
ใช่
ถ้ากลัวรถเปิดฝุ่นไม่ต้องมา
เอาถุงก๊อบแก๊บห่อมาล้อมา
แล้วค่อยมาถ้าไม่ห่ออย่าเพิ่งมามันเปิดฝุ่นนิดนึงฝุ่นอย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ยหินคุก
หินคุก
ข้างหน้าก็เป็นร่องน้ำอย่างนี้
ใช่
เริ่มจากตรงไหนที่
นี่อะไรต้นทับทิมนี่ มันมีหลักอยู่
ทับทิมตรงนี้นะ
เนี่ยเห็นเนี่ย มีหลักเขตอยู่นี่
อ๋อก็แสดงว่าเขตเรานี่อยู่ตรงนั้น นี่นิดนึงตรงนี้คือร่องน้ำนะแต่หญ้ามันขึ้น
ร่องน้ำสาธารณะ
แล้วก็เลาะไปเลยถึงต้นประดู่ใหญ่ๆนู่นนะ
ใช่ครับ
เนี่ย100 เมตร
100 เมตร
แล้วเข้าไปนี่ล่ะ
อันนี้ก็100 เมตร
100 เมตรอีก
เกือบจะตุรัสแต่แปลงเนี้ย
เกือบจุดรัสเลย
มันมีมุมนู้นประมาณ90 กว่าเมตร
ไปเดินดูหน่อย
นิดเดียวห่างนิดเดียว
เข้าสวนกันเอาแล้วกระสอบกระเสิร์ฟออกมายัง
ก็ ตอนนี้เขาเจ้าของลุงแกมาตัดกล้วยไปแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วก็มะม่วงไม่ออกมาไม่กี่ลูกอะ
โอ้ไม่เอาแล้ววิ่งกลับบ้าน
กลับเหรอ
มือเปล่ามาทำอะไรอะ
มันยังมีผักบุ้ง
อ๋อมีบุ้งอ๋อเอาไปแกงอะไรเขาเรียกแกงอะไรนะหมูเทโพ
หมูเทโพก็ได้
นี่ข้างขอบนี่เป็นอะไรนะ
เนี่ยมะม่วง
มะม่วง
ด้านในนี่จะเป็นมะพร้าวนะ
มะม่วงมะพร้าว
กล้วยมะม่วง
ทิศทางเป็นไงบ้าง
อ้าวทิศอื่นอยู่นี่นะ
ไม่เอาที่อื่นไม่เอา
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วทิศเหนืออยู่นี่
ทิศเหนืออยู่ตรงนี้ นี่
ตะวันออกนี่
ไป
ปลูกบ้านทางตะวันออกก็ได้
หันหน้า ออกถนนก็คือทิศอะไรนะที่อื่น
ออกถนนเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกนะ
เดี๋ยวดูปลาเนี่ยมาดูปลานี่
เอาอะไรโยนแล้วนะ
ปลาเนี่ยมันก็เลือก งัวหรือควายชอบกินหญ้าปลานี่
พูดเป็นเล่นไปอีกแล้ว
ดูละ <laughs> เอาวันนี้ไม่มาละ
เงียบ ปลาแรดเหรอ
ปลาเป็นปลาดุกปลาตะเพียนปลานิล
กินหญ้าด้วยเหรอ
วันนั้นตัดที่มาเอาคนงานมาตัดหญ้า
มันกิน
อยู่
กินตั๊กแตนบนหญ้าเปล่า
ยังว่าอยู่
<laughs> มันหิวมันร่องน้ำนี่ไปทั่วเลยใช่ไหม
ร่องน้ำถึงกันหมด
เห็นต้นไม้ต้นใหญ่นี่คือคันเขตเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะตัดไปโน่น
แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ไปนี่พาเดินเข้าสวนหน่อย
เดินไป
วันนี้กล้องอาจจะไม่ชัดเพราะมันย้อนแสง
ย้อนแสง
ย้อนเต็มๆเลยเพราะเรารีวิวบ่ายสาม เช้าๆก็ไม่รีวิวเนาะ
ไม่เอาเช้าๆเรามีงาน รับลูกค้าอีก
เราเลยมาบ่าย
นี่แผงโซลาร์เซลล์10 แผง
10 แผงอันนี้เพื่ออะไร
ไว้ดูดน้ำนี่ไง
แสดงว่าน้ำเนี่ยเติมเต็มตลอด ลองได้ไหมเขาว่าไหม
ไม่มีไอ้นั่นมาต้องมีเขาเรียกอะไรนะ
กุญแจเปิดตู้
กุญแจเปิดตู้แล้วก็เขาตั้ง timer ไว้
ถึงเวลามันยุบก็ เติมน้ำเอง
เนี่ยคุณลุงแกเจ้าของที่อ่ะเรียกคุณลุงดีกว่าเนาะให้แกจ้างคนงานมาทำเนี่ยเขาเรียก
ดูแลสวน ไหนที่อื่นมันเป็นไงมันก็คือมีกล้วย
มีกล้วย
มีอะไรนะมะม่วง
มะม่วง เขาจะปลูกดีไหมเนี่ยตรงกลางจะเป็นมะม่วงฮะ
ที่ว่างอีกเยอะเลยอ่ะ
เยอะ
แล้วก็ขายทำไมที่
แกรับเหมา แล้วก็สงสัยจะไม่รอด
ได้กำไร
<laughs>
แต่กำไรน้อยไปหน่อย
กำไรน้อยไปหน่อย
ก็เลยขาย
เนี่ยจะมีกองไม้เห็นไหมนี่มีที่ถมไว้แล้วด้วยลืมบอกไปเห็นไหม
เอาไว้ปลูกบ้าน
เนี่ย
แล้วมีกองไม้
กองไม้เนี่ย
ถ้าที่จริงๆมาเช้าๆนี่สวยเลย
สวยเลยแล้วก็แดดมันจะไม่ร้อน
แดดมันเปรี้ยงเลย
ใช่
เอ้กล้วยอันนี้ใช่ไหม
ใช่แนวนี้เลย
เนี่ยแต่บ่อนี้ไม่ใช่นะ
บ่อนู้นไม่ใช่
คือง่ายเลยจากต้นอะไรทับทิมเขาเรียกอะไรทับทิมเหรอ
ทับทิม
ทับทิมปื๊ดตรงมาเลย
เขตจะอยู่ประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้เนี่ยมันจะมีหลักประคองเขตอยู่นี่ไง
ยาวเลย
นี่ไงเดี๋ยวไปดูหลักประคองเขตนู้น
แล้วก็มีนี่อะไร
นี่มะพร้าว
มะพร้าว
แต่นี่ขาดไม่ได้เลยแต่มีแทบทุกที่นะมะระขี้นกเนี่ย
หวานไหม
ขมๆแต่ว่าอร่อยอร่อย
ใช่ไหม แสดงว่ายาวไปสุดนู่นเลย
สุดเลยนนข้างหลังก็มีบ้านแต่ไม่ใช่บ้านเรานะ
บ้านของคนอื่นเขา
บ้านของ นั่นแหละ
โอ้โหมันก็ดูดีเหมือนกันนะที่อื่นนะ
เอาแล้วร่องกว้าง
ดูค่อย
นี่เพิ่งจะตัดไปเลยมั้งเนี่ยหัวปลีเนี่ย เห็นไหม
ไอหัวปีท้ายปีแปลว่าอะไร
<laughs> ไม่ใช่หัวปลีมันออกจากนี่เนี่ย เป็นกินได้
กินได้6 ไร่เป๊ะเลยใช่ไหม
6 ไร่เป๊ะเลย
โฉนดคุดแดง
คุดแดงเลย
ราคาเท่าไหร่นะ
2.79 ล้าน
2.79 ล้านอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีก็ใครไม่อยากปลูกใหม่ต้นไม้ก็มาเอาตรงนี้ได้เลย
ครับผม เราแค่มาปลูกที่พักอาศัยอย่างเดียว
รถนี่แถมไหม
รถนี้ของคุณพี่แกมาทำไม่นี่ไงเนี่ย
มาดูแลให้แกไว้ใช้งานอื่นๆเถอะ
นี่ดูขนาดคุณพี่แกเนี่ยขนาด มีเขาควายยังปิดแมส
อ๋อ
เห็นไหมโอ้โหแก
ผมไม่ธรรมดานะ
ถือว่ารัก
ป้องกัน
<laughs>
ผมมะม่วงนี่ก็เยอะนะเขาปลูกหลายอย่างเลยดิ
ใช่ หลายอย่าง
โอ
เรา
้
ช่องว่างเนี่ย
เอาง่ายๆเลยว่าเกือบเต็มพื้นที่แต่ยังมีที่เหลือ
ใช่ มีเหลือ
นี่
ข้างๆอันนี้ก็เป็นที่ของอื่น
น้ำมาจากไหนที่อื่น
น้ำก็ในสระไงมาถึงกันหมดเนี่ย
อ๋อมันถึงดูดกันมาแล้วก็สูบน้ำได้ด้วย
ใช่
หน้าน้ำท่วมนี่ท่วมไหม
จะบ้าละมั้งมันไม่ใช่อยู่ในหลุมในหลืบ
บ้านคนปีที่เขาท่วมกันนี่ไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่มีการท่วม อาจจะมีแบบว่ามันคือมันระบายยังไม่ทันอาจจะมีขังตามทุ่งนาบ้าง
นิดๆหน่อยๆ ส่วนใหญ่นี่เขาเน้นกล้วยเน้นมะม่วงจริงๆนะ
อ่ะคือตอนนี้คือเขาปลูกกล้วยไว้เนี่ยกล้วยอะไรมันได้ตัดได้แล้ว เป็นร่มเงาให้มะม่วงกับมะพร้าวด้วยไง
ผมว่าอีกสัก 2-3 ปีนี่พึบพับเลยนะ
โอ้โหจะเก็บไม่ไหวกล้วยพวกนี้
เดี๋ยวมะพร้าวนี่ก็โตโล่งเลยนะ
ตอนนี้เห็นไหมของเสียอะไรนะที่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เขาขุดหน่อกล้วยขายอะ
เสียอึง
เสียอึ่งอะเนี่ยก็อย่างเงี้ย
เสียอึงเต้นอย่างเงี้ยนะที่เปย์สาวนะ
นั่นแหละ
ที่นิสัยก็คล้ายๆที่อึงเนี่ยนะ
นั่นแหละ
มีเท่าไหร่ก็เปย์หมดนะอ๋อ
<laughs> เขาขุดกล้วยขายจนล่ำซำไปไง
อ๋อสามารถเลี้ยงหญิงได้
เนี่ย อย่างเงี้ยนะ
ที่อึงนี่ปลูกต้นอะไรขาย
ที่บ้านอะ ปลูกพวกผักชีพวกอะไรเนี่ยก็พอได้อยู่
ขายผักชีเดี๋ยวนี้ราคาสูงนี่
ราคา400-500แล้ว
โอ้
เนี่ยมาถึงตรงนี้ต้นอะไรนะ ต้น อันนี้ต้นกลุ่ม
กลุ่มบก
ใช่
นี
มันจะมี่
ไอ้ตรงนี้กล้วยอาจจะน้อยนิดนึงกล้วยมันไปเยอะข้างหน้า
ตะเขตอยู่ ครับ
แต่ก็โอ้โหก็คือเกือบ100 คูณ 100อะเนาะ มัน
ไอ้บนหรือล่างของเราคนร้อยเนี่ย
100 คูณ 100ก็กลางๆเอา
<laughs>
ไม่พื้นที่มันจัตุรัส
นี่ไหนอ่ะนี่องค์ดอนนี่เห็นไหม
ไหน
นี่แต่มันจะย้อนแสงไหมปะ
อ๋อนี่เดี๋ยวขอซูมไม่รู้เห็นเปล่า
มันจะย้อนแสงไหม
ขาวๆอะนะเดี๋ยวผมลองซูมดูก่อน
คือ
นี่เป็นเจดีย์อนุสรณ์ดอนเจดีย์
ใช่
ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นี่อยู่ตรงนี้เอง
ใครมากราบไหว้บูชาก็วิ่งมาเที่ยวมาดูสิ
2-3 กิโลเองสุดเขตตรงต้นกลุ่มนี้
มันมีหลักเขตอยู่
ไปดูนิดนึงดิ
ไปดูสิจะหาเลขกันสิ
มัน
มันทางเรา
ก็คลิปละเลขอ่ะ
<laughs> เนี่ย
เรามันต้องดังมั้งละที่อื่น
ประคองเขตเห็นป่ะ
ที่อื่นแล้วบ้านนี้เขายังไง
วันนี้ก็มีถนนนี่สาธารณะไม่อีก
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเราอ๋อ
ไม่เกี่ยว
นี่มาถึงตรงนี้ กลุ่มนี้อยู่ในที่นอกที่เราดิ
กลุ่มอยู่นอกที่ นี่ไงนี่หลักเขตอยู่เนี่ย
โอ้
เห็นไหม
อ่านหน่อยอ่านหน่อยอ่านหน่อย
9022 เฮ้ยมันจะเบิ้ลเหรอวันนี้
9022 เราพูดถึงอะไรเราพูดถึงเรื่องเขตนะ
แล้วเคที่มันดีไม่เบิ้ลหมดทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะ
ก็ลองเอาไปดูแล้วกันเนาะจดไว้แล้วกัน แล้วก็ตรงไปตรงนู้นอย่างต้นไม้ใหญ่
ใช่
นี่หมดเลย หมดนี่เลย
สวยๆเลย
ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ของทางนี้เขา
จริงๆอันนี้มันเป็นทางที่เขาเดินมาก่อนเนี่ยอ่ะเดินเที่ยวถึงงานบ้านลุงเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ว่ากันแต่เราก็มีขอบเขตของเราชัด
หลังเขียวอ่ะ ใช่
ไปเดินขึ้นเดินกลับที่ไม่ใช่หรอกมันไม่ย้อนแสง
อย่างนี้ดีกว่า
เมื่อกี้มันย้อนแสง
คือเอาง่ายท่านใดสนใจก็มาดูดีกว่าเพราะว่าอย่างเงี้ยมันแล้วมันจะย้อนแสงท่านอาจจะมองแสบตาใช่ไหม
ดูเงาที่อื่นดิเห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหมมันย้อนเห็นไหม
ถ้าเรามองบางทีโอ้โหเนี่ยดู
แต่ที่อยู่นี้โอ้ที่อื่นนี้ทำไมเงาดำอ่ะ
เฮ้ย
ต้องไปสะเดาะเคราะห์นะ
ซื้อสบู่ฟอกเงาซะหน่อยไหม
แฟบก็ได้แฟบ เงาดำใช้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เดี๋ยว โทรหาภรรยาก่อนนะซื้อครีมทาเงาเลยนะ
สักโหลหนึ่ง ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยเงาดำ
โอ้ที่ไหนเงาเงาชมพูเงาเขียวแล้ว
<laughs> จริงๆเนี่ยที่หนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองเงามันน่าจะออกเหลืองๆนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นเว้ย
มันแปลกๆนะ
เดี๋ยวโทรไปถามไอ้นายกได้ป่ะ
ทำไมเงาผมดำ
นายกที่จะลงอบตเนี่ยนายกอบตที่บ้านผมนี่เนี่ย
คิดไงไปในยกนู้นเลยเหรอ
ไปถึงเขาหรอก
อ๋อนี่เขาไปถึงเขาหรอกเขาสูง ไม่เขาอยู่ที่สูง
ใช่
เราน้ำต่ำน้ำมันท่วมของเราอยู่ที่ต่ำ
นาย อันนั้น นายกเทศบาลเหรออ๋อ นั่นแหละ
ไปเราก็ไหลไปเรื่อยของเรา
ไปแค่อบตพอ
เข้าไปใกล้มากเดี๋ยวเราซวย
<laughs> เห็น
ลองดูเอา
แล้วมาดูเนี่ยฮะมันได้ผลผลิตแล้วน้ำมะม่วงเนี่ย อ้าวลืมบอกไปมันมี น้ำดอกไม้เขียวเสวยมี
มีหลายสายพันธุ์
หลายพัน
เขาทำวงไว้ทำไมเป็นวงเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะพอนั่นเขาจะพรวนดินใช่ไหมเอาขี้งัวนี่แหละ
ขี้วัวขี้ควายขี้แพะขี้แกะ
โร
ใส่
ย
เพื่อให้มันเป็นปุ๋ยคอก ต้นเท่านี้ออกลูกออกดอกแล้วเนาะ
ใช่ นี่อันนี้กิ่งมันชำรุดไม่เป็นไรเนี่ย อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งคือ
เดี๋ยวมันก็โตนี่ประมาณ2 ปีเนาะ
ใช่
2 ปี
ถ้าปลูก
อันนี้เขาไม่ค่อยได้ตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วก็สวยเลย
ใช่
ไปที่อื่นเราเข้าไปในดงกล้วยกัน
ลงกล้วยไปหา
ในดงกล้วยนี่มีตานีไหมผีตานีไหม
ก็กล้วยน้ำว้า
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มียัก
มุกนี้ผมเล่นไปวันก่อนแล้ว
เล่นแล้วเหรอ
เล่นแล้ว
อ๋อ
บางทีมันไม่มีเล่นมุกใหม่ก็มุกเก่ามาเล่น
<laughs> ไปเปิดจะแรกมุกมีเป็นเข่งนะ เล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันจะหมดแล้วนะเข่งเนี่ย
มันก็เลยต้องหามุกใหม่มาเรื่อยๆที่ผมเห็นเสื้ออยู่ตรงซ้ายมือเข้าไว้ทำไม
ใช่
เห็นยัง
อันเนี้ย ก็ไว้ไล่พวกนกพวกอะไรเงี้ยมันเขา
อันนี้มันใช่ผีเสื้อไหม
ไม่ใช่ผีเสื้ออย่างนั้น
อ๋อเอาแล้วมันปิว
อันนั้นคือผีเสื้อคือแมลงที่บิน
อ๋อมันเป็นภูมิปัญญาใช่ไหม
เขาหยอดเม็ดไอ้นี่เขาเรียกเม็ดอะไรนะบวบพวกอะไรไว้เนี่ย
นี่ อ๋อพอแขวนเสื้อปุ๊บนกมันก็นึกว่าคนใช่ไหม
มันก็ไปมากินแล้ว
แต่ที่อื่นว่าเสื้อตัวนี้เป็นพี่น้องกับเสื้อที่อื่นไหม
เอ้ยคล้ายๆเว้ยเฮ้ย
สีเหลืองกับดำเหมือนกันเลยนะ
ใครเอาขโมยผมไปเนี่ย
อ๋อ ถ้าเราเอาอย่างเงี้ยเอาไว้หลอกนกมันก็กลัว
กลัว
แต่ที่อื่นนี้ไม่ต้องใส่เสื้อหลอกใครก็กลัว
ใช่เป็นคำพูดไง
ไป
ไอตัวนี้มานี่อีกแล้ว
หมาใช่ไหม
หมา
มันร่มเย็นไงคือใต้กล้วยเนี่ยมันร่ม
ใช่
ไอ้ทิศอึ่งรถนี่มันก็มีทะเบียนเนาะ
มีป่ะ
มีดิ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลขอะไรเว้ยเอ้า
นี่ หลายตัวแล้วนะคลิปเนี้ย
อันนี้มันออกไปแล้วเนี่ย
ออกไปแล้วใช่ไหม
ออกไปแล้วแต่ไม่แน่แล้ว
ก็ไม่แน่นะ
มันสลับตัวอยู่วันนั้นอ่ะ
ก้าวมาเนี่ย
มาก้าวหน้าเขาเรียกก้าวหน้า
ก้าวหน้าสองหลังลองไปดูแล้วกัน ดูคลิปเรานี่สาระอะไรอาจจะไม่ได้นะ
<laughs> ตอนนี้หลัง16 7 18วันนี้วันที่ไหน18
18 พฤศจิกายน
16 17 18 2วันเนี่ยมันได้ประมาณสัก ทำไปกี่คลิปแล้ว6 7 คลิป
4-5 คลิปแล้ว ก็หลายตัวแล้วล่ะ
เอาละ อย่างน้อย20ตัวได้แล้ว
ลองดูกว่าจะถึงวันที่1 ธันวาก็ได้เยอะ
ใช่
นี่ ถึงบอกไงคนส่วนใหญ่มาชมเรานี่ไม่ค่อยได้ดูที่ดินเราหรอก
มาฟังไงเอา
เอาพูดตรงๆเลยมาหาเลข
เหยียบก็สักกล้วยเละไปเลยตอนนี้
เอ้า กล้วยที่ต้นเนี่ยเหรออ๋อนี่เขาเรียกว่ากล้วยตากกล้วยทุบกล้วยอะไรเงี้ย
โอ้โหเอาซ้ำเขาทะเละไป
นึกภาพเหมือนอะไรนะที่เขาเอาไปทำกล้วยบดกล้วยอะไรนะ กล้วยทุบ
นั่นแหละเอาใส่ด้านหนีบนะ
นี่แหละอย่างนี้อ๋อที่มาที่ไปจริงๆไม่ต้องหนีบอย่างนั้นเสียเวลา
ย่าง แล้วเสียเวลา
ทำแบบที่อึ่งนี่
เขาบอก ที่ร้านถึงจะ ผมเมื่อก่อนผมก็ขายกล้วยอย่างนี้เนี่ย ถึงได้เจ๊งตอนนี้ไง
ใช้วิธีนี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น
กระทืบไม่เป็นเรา
<laughs>
อ๋อนี่ก็คือบรรยากาศทั่วไปเลย เดี๋ยวเราไปส่งท่านผู้ชมตรงบ่อกัน
ไม่ลงน้ำนะวันนี้
ไม่ลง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 เพราะว่าที่อึ่งใส่เสื้อเหลืองดำมาเนี่ยมันจะดูไม่ดี
ใช่
หลายคนบอกว่าที่อึ่งนี้ทำคลิปน่ารักน่ารักแต่ทำไมผมเป็นคนที่กวนประสาทเหลือเกินแน่กลายเป็นผู้ร้ายไปเลยผม
<laughs>
เขาเรียกว่าตัวชงมุก
มันต้องมีคนชงคน
คนตบ ถ้าไม่มีคนเนี่ยสมมติคนที่อึ่งมาคนเดียวอะสมมติตอนนี้มาคนเดียว
เนี่ยมันมีมะม่วงสวนผสม6 ไร่ อยู่ที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี เดินทางง่ายๆมะเดินมาอะไร มันจะสนุกไหม
มันก็ไม่มีสีสัน
เออ
มันต้องมีทั้ง ตัวโกงมีทั้งพระเอก
เออ
ผมก็เป็นตัวโกงให้ที่อื่นก็เป็นพระเอกหล่อๆไปเลย
ก็งั้นตาถึงนี่
เห็นไหมต้องเลือกคนให้เหมาะกับบท
ใช่ไหม ใช่ กำนันโอจะมาขอเป็นพระเอกไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้บทไม่ได้หน้าไม่ให้ด้วย
ไม่ให้
มันจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ น้ำนี่คาบสูงสุดก็คือขึ้นมาสักคืบหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยประมาณนี้เนี่ย
อ๋อ ตอนนี้สุพรรณท่วมหลายที่นะ แต่ตอนนี้ไม่ท่วม
ตอนนี้ยังมี อ่ะเราจะบอกได้ไหมแถวบางปะมาแถวนู้นยังท่วมอยู่สองพี่น้อง
บางความมาท่วมสองพี่น้องท่วมเราไปดูแล้วกันแต่ที่นี่ไม่ท่วม
ครับ
คือที่ไม่ท่วมไม่ได้ว่าอะไรนะมันท่วมเป็นบางที่
ใช่
ไม่ใช่ว่าเขาแย่เอาเขามาบอกว่าท่วมเราดีเราบอกว่าไม่ท่วมไม่ใช่
มันก็เป็นบางที่
บางแปลงที่เราขายก็ท่วม
มีเราเลยยังไม่ไปรีวิวตอนนี้
เรารอให้น้ำลงก่อนก็บอกไปภัยธรรมชาติไม่มีใครอยากให้ท่วมหรอกเนาะแล้วมันทำไงได้อะ
ใช่ ใช่
นี่ซื้อแล้วมาปลูกบ้านอย่างเขาอย่างคุณพี่นั่นก็ได้
สบาย
มาปลูกตรงนี้
หรือจะปลูกโมเดิร์นจะปลูกทรงไทยจะ
ปลูก อะไรก็ปลูกไปเถอะ
มีทุนมีอะไรก็เอาเข้าไป
ทวนกันอีกครั้งนึงที่
อ่ะ
6 ไร่
6 ไร่ โฉนดคุดแดงอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ตำบลดอนเจดีย์ด้วยนะเนี่ย
ราคาเท่าไหร่นะ
2.79 ล้าน
2.79 ล้านชื่อตำบลชื่อเดียวกับอำเภอเลย
อยู่ในศูนย์รวมเลยที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์เนี่ย
โรงพยาบาล
จะมีโรงพยาบาล
ร้านคาราโอเกะ
อำเภอ คาราโอเกะย้ายแล้วย้ายออกไปแล้ว
อ๋อยาวไปแล้ว สถานีตำรวจอะไรพวกนั้น
<laughs>
ศูนย์รวมตลาดศูนย์รวมธนาคารอะไรก็ว่ากันไป
ว่ากันไป
ก็ลองดูใครสนใจก็ลองมาดูอย่างนี้
ใช่
เขามีมะละกอด้วยนะ
มี
นี่
นี่ลงได้2 วันแล้ว
2 วันเลยนะอีกหน่อยก็เต็มเลย
ใช่
ดินมันดินดีในระดับหนึ่งดินดีน้ำดีอากาศดีอะไรมันก็งาม
ครับ ใช่
อ่ะ
แล้วก็ คนดีๆมาอยู่เอาใจใส่ดีๆ
ก็ดี ครบเป็นส่วนร่วมแห่งสิ่งดีๆ
ครับผม
นี่เข้าใจพูดนะ
<laughs>
<laughs> ถ้าใครคิดว่าแปลงนี้ไม่ดีก็ดูแปลงอื่นก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งไปฝืนความรู้สึกบางคนบอกว่าฉันไม่ดูที่นั่นมาถูกกว่านี้
ครับ
ก็ลองไปดูเอา
แล้วก็ อีกอย่างนี่ขาดไม่ได้เลยเพื่อนบ้านที่ดีคุณลุงป้านี่สุดยอด
สุดยอด
ผมมาคุยเรื่องต้นไม้ในแกให้อย่างเดียวเราก็มีอะไรก็มาฝากแกบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ของคนอื่นอย่างเดียว
ต้องให้เขาด้วย
ใช่เขาด้วย
ยิ่งให้ยิ่งได้
ครับผม
ยิ่งเอาก็ยิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีมิตรไมตรีให้ท่าน
ใช่
เราไม่ต้องไปติดกล้องวงจรปิดเลย
โอ้นี่เดี๋ยวลุงแกว่าลุง
เดี๋ยวลุงจะดูแลให้หมดเลยกล้องวงจรปิดไม่ต้องติด
ใช่ ไม่ต้องคือเอาใจให้แลกใจไป
เพราะฉะนั้นบ้านนอกกล้องวงจรปิดไม่จำเป็นใช้ตาหรือใช้ปากชาวบ้านช่วยกันดู
ใช่
บางทีบ้านเราเนี่ยสมมติที่อื่นเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับเมียเนี่ยรู้ไป8
ออกไปหนึ่ง
บ้าน10 บ้าน
อ๋อทั้งรู้ไวกว่าเมียเราอีก
<laughs> เป็นชาวบ้านจะเป็นอย่างนี้กันมีความสุขกันกระเซ้าเย้าแย่กันไป
วันไหนจะไม่ได้คุยกับใครเนี่ยมันหงุดหงิดท้องมันจะอืด
ไปเถอะ
ก็เหมือนที่อื่นไม่ได้มาออกมารีวิวเนี่ย
เครียด
ปวดเมื่อยไปหมด
แต่พอออกมาปุ๊บ
โอ้โหมันมาปิดนะกระปี้กระเป๋าไหม
กระปี้กระเป๋าขากลับได้หลายขวดกลับบ้านด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามีชีวิตชีวา
วัน นั่นแหละ พูดแล้วมาจะ4 โมงแล้วเนี่ยมือจะสั่นแล้ว
ไปสั่นละมือสั่นปากสั่นละ
ฝากไว้ด้วยนะครับแปลงนี้6 ไร่นะครับอยู่ที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี
ใครชอบใครอยากมีชีวิตอย่างนี้ก็พิมพ์มาแล้วกัน
ราคา
ไป
พิมพ์ว่าปลาในนี้มีกี่ตัวเหรอไม่อ๋อ
ไม่ใช่ดิพิมพ์มาว่าถ้าเกิดท่านซื้อเนี่ยท่านอยากจะปลูกอะไรในไร่นี้ส่วนนี้
เพิ่มเติม
ไป
แล้วก็กล้องไปไหนล่ะ
นี่
สุดท้ายนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป
โดดน้ำดิ
กำลังฟิตใช่ไหม ภาษา ผู้ใหญ่เขาเรียกว่ากำลังฟิตภาษาวัยรุ่นเรียกว่ากำลังดีด
กำลังดีด
<laughs> มันร้อน ไป
อยากจะพักแล้วเรื่อง
กลับบ้านแล้ว
ผิวไหม้หมดแล้ว
เกียมเลยอะ หมอแม่บ่นผมอีกฮะ
โอ้บ่นอีกแล้ว
ไม่โทรมาบ่นผมนะว่าเอ๊ะไปทำอะไรอาทิตย์อื่นนี้ผู้ยี่ผู้ยำทำไมผิวเป็นอย่างนี้
วันนั้นโทรมาบอกว่าลุงบอยแกไม่อยู่แกไปทอดกฐินอย่าไปโทรคุยกับเขาเนี่ย
อ้าว
จะบ่นไง
จะบ่นหัวอีกแล้วว่าทำไมปล่อยที่อื่นเนี่ยผิวเกรียม ผมก็แหม FC คนไหนเขามี เขาเรียกครีมดีๆนะก็แนะนำมาได้เอาแบบทาวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ขาว
โห ขนาดเขาอยู่เมืองนอกเขามาฝากยังไม่ขาวเลย
ไม่ขาวไหมวันนี้ FC พิมพ์มาเฮ้ยคุณบอยป้ามีเคล็ดลับดีๆอันนึง เอาน้ำใส่กาน้ำต้มให้เดือดแล้วเสร็จแล้วปุ๊บพอต้มเดือดปุ๊บเอามาราดที่ตัว
ชง นึกว่าชงอาม่า
ขาวจั่วเลย
โอ้โหงั้นลวกแล้ว
เขา <laughs> แนะนำมา
ป้าไม่ต้องแนะนำป้า
ทำอย่างนี้ดีแล้ว
บางคนก็บอกไปตายแล้วเกิดใหม่เถอะลุงอึ๋ง
โอ้ขนาดนั้นเลยโอ
มันรัก้เราจังเลยเนาะ
เหมือนมันเขายุแยงยังไงไม่รู้นะ
มันเหมือนจะแช่งเรา
ไป ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ สวัสดีสวัสดีครับ
เอา
เดี๋ยวไม่ได้กลับ